ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ เมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยสำลีไปซูเปอร์แล้วก็เห็นนม 2 แบรนด์นี้ก็เลยหยิบมานะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองชิมเปรียบเทียบกันว่า 2 ตัวนี้มีความโดดเด่นแตกต่างกันยังไงค่ะ ก็มาดูที่อันแรกเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวอ่านฉลากโภชนาการกันก่อน ตัวนี้เขาบอกว่ามีไขมัน 6 กรัม ไขมันทั้งหมด 6 กรัมนะคะ พลังงานทั้งหมด 130 แคลอรี่ ต่อ 200 ml นะ โปรตีน 1 คาร์โบไฮเดรต 16 น้ำตาล 6 โซเดียม 95 นะคะ อ่ะ มาดูที่ตัวนี่เลย Oatly ตัวนี้เขาบอกว่า 1 หน่วยบริโภคของเขา 250 ml นะคะ มีพลังงาน 130 กิโลแคลอรี่ ไขมัน 3.5 นะคะ แล้วก็ไขมันอิ่มตัวไม่มี โปรตีน 3 คาร์โบไฮเดรต 21 ใยอาหาร 2 น้ำตาล 11 โซเดียม 100 มิลลิกรัมนะคะ โอเค ก็ความแตกต่างเรื่องฉลากโภชนาการก็จะมีประมาณนี้ โอเค มาดูกันที่รสชาติเลยนะคะ ตัวนี้สำลีก็ <laughs> เปิดกินไปแล้วนะคะ เปิดกินไปแล้ว หลายแก้วแล้วแหละ เดี๋ยวชิมก่อน ก่อนจะชิมนะคะ ก็จะต้องทำการดื่มน้ำล้างโปรตีนในปากก่อน มีความนัว นัวเหมือนคล้ายๆตอนที่แบบเราดื่มนมกะทิอะไรอย่างเงี้ยนะ body เต็ม 5 ให้ประมาณ 3.5 ไม่ได้เยอะมากนะคะ หวาน ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้เลย ยังไม่ได้แกะเลยตัวนี้ <laughs> ต้องเขย่าก่อนไหมนะ เขย่าก่อน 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 เทดูก่อนนะ ว่าสีของเขาก็จะมีความแตกต่างกันนะ ดู ตัวโอ๊ตไซก็จะมีความสีคล้ายๆนมข้นจืดอะ ตัวนี้ก็จะสีแบบเหลืองๆหน่อยอ่ะโอเคมาชิมกันเลย ดื่มน้ำอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ body ของนมอ่ะเต็ม 5 เราให้ประมาณ 2.5 จะน้อยกว่าตัวนี้นะคะ มีความดื่มไปแล้ว light ๆมากกว่า ตัวนี้มันจะออก คือเราคิดไปเองหรือเปล่านะ ตัวนี้มันจะออกคล้ายๆนมถั่วเหลืองอะ อันเนี้ย มีความหวานนะคะ แต่ว่า body เนี่ยน้อยกว่าตัวนี้ โอเค เราลองชิมกันแบบ เพียวๆไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาลองใส่กาแฟกันนะคะ ว่า2ตัวนี้ จะมีความแตกต่างกันยังไง ก็เตรียมนมไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราไปสกัดกาแฟกันนะคะ แต่ใดๆก็คือกินตัวนี้จะหมดแล้ว <laughs> ไปสกัดกาแฟกันค่ะ ก็ทำการบดกาแฟนะคะ ปริมาณ 20 กรัมนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัว NCD นะคะ ช่วยเกลี่ยหน้ากาแฟให้มันทั่วก้านชงนะคะ แล้วก็ใช้แทมเปอร์นะคะ กดลงไปเบาๆ ปึ๊บ ปัดเศษกาแฟออก <laughs> ทำไมต้องมีซาว ปัดเศษกาแฟออกแล้วก็ไปชงกันเลยค่ะ ความแตกต่างก็คือเรื่องสีเนาะ ตัวนี้จะออกแบบนวลๆกว่า แต่ว่าตัวนี้จะใส่กาแฟลงไปแล้วรู้สึกว่ามัน เข้มกว่า ชิมกัน คือแรกก็คือมี body ของนมมาก่อน แล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟตามนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีรสชาติค้างลิ้นอยู่ อันนี้ มัน <laughs> มีความมัน อันนี้กาแฟออกก่อน แล้วก็รสชาติของนมโอ๊ตไม่ได้มีความค้างลิ้นมากมายขนาดนั้นนะคะ ดื่มแล้วก็ light ๆอ่ะ สำหรับคนที่ชอบนะ โอเคค่ะ บทสรุปนะคะสำหรับ2ตัวนี้ ตัวนี้จะมีความโดดเด่นที่ความมัน ความกินกับกาแฟแล้วรู้สึกว่า body ของนมก็ยังอยู่เยอะ กาแฟก็ยังไปด้วยกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้กลิ่นกาแฟจะออกมาก่อนเลย จากนั้นก็ จะมีความนม แต่ว่ามันจะไม่ได้ออกกลิ่นแรงขนาดนั้นอะคือถ้าเป็นเรื่องกลิ่นอะตัวนี้จะออกแรงกว่านะคะ ตัวนี้มันดื่มไปแล้วมันรู้สึกว่ามันไหลๆมากกว่า ความหวานเราให้ ตัวนี้หวานกว่านะ แต่ว่ามัน เขาไม่ได้ค้างลิ้น โอเค กลิ่นของเขาเนี่ยจะออกคล้ายๆกับนม คล้ายๆกับน้ำเต้าหู้อะอย่างนั้นอะแต่ตัวนี้มันจะออกเป็นกลิ่นของคล้ายๆกะทิอะจะเปรียบเทียบความแบบมันยังไงอะเนี่ยประมาณนั้นอะนะ เมื่อใส่กาแฟแล้วเนี่ยตัวนี้จะมีความมันกว่า ตัวนี้จะมีความไลท์ๆดื่มไปแล้วดื่มง่ายนะคะ สำหรับ เมนูเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะ